อ่า วิธีการทำ เออไม่ไม่ต้องเน้นหน้านะเอาเน้นเครื่อง
มันไม่
โอ้ยคนไม่เอานะ
ไม่เอา
ทำไมอะ
อันนี้บดบดกาแฟ
ใช่ค่ะใช่
เอาปกติเรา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 จะไม่บดทิ้งไว้เหรอ
ไม่ไม่ไม่กลิ่นกลิ่นมันจะไม่หอม
เอาเหรอ เอาแล้วปริมาณมันจะพอดีพอดีทุกครั้งที่บด
ก็ต้องดูอีกค่ะว่าหยาบละเอียด
อ๋อต้องมาตัก
หยาบไปมันก็น้ำไหลเร็วละเอียดไปน้ำก็ไม่ไหล นี่หนูเป็นพรีเซนเตอร์พี่ใช่ไหมเนี่ย
อืม สมัยก่อนคนก็บอกกินกาแฟสดผมเข้าใจว่ากาแฟเม็ดเขียวๆเฮ้ยแล้วมันอร่อยตรงไหนเม็ดเขียวๆกาแฟสด อันนี้นมสดนะครับ
ใช่เป็นนมผสมเราสูตรของเราเราผสมไว้
อืม
อ่า
แต่พูดถึงแก้วนี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นยี่ห้อเฉพาะนะเป็นแก้วทั่วไปที่ก็มีขายอยู่แล้วสำเร็จเออ
ใช่ มันไม่ใช่แบรนด์เลย
มันไม่ใช่แบรนด์ของเขา
แบรนด์ก็ต้องแบบมีต้องมีโลโก้ของเรา
อืม อืม
แล้ว
เสร็จแล้ว
เร็วไหม
เร็วมาก
เร็วมาก